อันลูกก็กวนเพราะลูก ฝ่ามือใส่จักบาท เออ ลูกก็กวน สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 อยู่นี่สวยจัง ลาวิเนียสวัสดีค่ะ <laughs> พาลาวิเนียมามาเล่น ตรงอันนั้นแม่จ้ะ ตรงอันทลิกบินไหม ที่ขึ้นไปเก็บเห็ดกระเช้า เดินมาห้านาทีก็ถึง บ่บ่บ่เข็นดอก เมื่อยไอ้เข็นอยู่หันน่ะ น้องไม่เห็นจะให้เข็นเลยมันก็เล่นของเขา เออล่ะ อืม ยากกับคนน้อย บรรยากาศ นี่ค่ะหมู่บ้านที่สาวเดือนอาศัยอยู่หมู่บ้านที่สาวเดือนอาศัยอยู่จ้ะ พามาชมบรรยากาศนอกบ้านวันนี้ เน็ตเป็นไงบ้างแดดดีดีดวงตะเวนใกล้ดวงตะเวนข้างบ้านข่อยเลย เล่นแล้วมุดขี้ดินพี่น้องละ มุดขี้ดินละ อือเอาละ มุดขี้ดิน <laughs> มุดหิมะเอาไหมดิ เอาละขุดไป ดุดไป <laughs> เอาดุดไป เออ เขาจะเป่าหิมะค่ะพี่น้อง อะดุดก็ไป อืม กุจี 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 กุจีชิงว่า ดุดหิมะ บรรยากาศนี่จ้ะหมู่บ้านที่อาศัยอยู่เนาะ คนก็มาเล่นตรงนี้จะเป็น เอาไว้ให้เด็กเล่นสกีเรียนเล่นเรียนสกีแล้วค่ะตรงนี้ <laughs> รอบๆตรงนั้น วิวสวยนะ จะพาไปเดินดูข้างบน สวัสดีค่ะ คุณฟ้าฝน สวัสดีจ้า พี่สาว สวัสดีจ้ะ พามาชมวิวบรรยากาศ รอบๆในหมู่บ้านจ้ะ นี่ที่เขามาเล่นสกีกัน <laughs> เดิน เดินเล่นออกกำลังกาย มีคนหน่อยดุด เออ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ถ้า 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 ถ้าจอไม่เต็มซูมมือ เอามือซูมหน้าจอเขาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> สาวเดือนบ่รู้ รู้คือกันว่าถ่ายไลฟ์ ไลฟ์แนวตั้งทำไมมัน <laughs> ทำไมมันไม่เต็มจอ เอาดุดอีกแล้วลูกข่อยดุดหิมะค่ะ เอาดุดนี่เป็นมาม้านี่ลูกข่อยนี่พี่น้องบ่กินก็เล่นอยู่นี่แหละจ้ะดุดไปเอา <laughs> เห็นแต่ดาก <laughs> ดุดหิมะเล่นจ้ะ นี่พุ่นเขาก็มาสไลด์นี่จ้ะ สไลด์ลงมา นี่ค่ะ เดี๋ยวข้อยสิพาเลาไปสไลด์ <laughs> อันนี้รอบๆเป็นป่าเห็ดที่สาวเดือนขึ้นไปเก็บนี่จ้ะ ที่นั่งกระเช้าขึ้นไป ตอนนี้ยังไม่เปิดอะไรยังไม่เปิดเลยจ้ะ เออ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมานะ อันนั้นที่สาวเดือนไปตำส้มตำนะจ้ะ ถ้าใครได้คลิปตำเห็นตำส้มตำสาวเดือนน่ะนะ ที่มองมาจากบ้านเห็นนะภูเขาขาวๆนะ เห็นบ่คะ นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ ส่วนมากจะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนมา holiday จ้ะ holiday หมายถึงพักร้อนนะจ้ะ บ้านพักตากอากาศ เต็มหมดเลยนะคะ แต่ไม่มีคนนะ เออ มีเป็นบางส่วนนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ทำขาย อันนี้ก็ทำขาย มีเงินมาซื้อเอานะจ้ะผู้ใดรวย แพงขนาดอพาร์ตเมนต์แพงโคตรแพงนะคะ เป็นร้อยๆล้านนี่แหละจ้ะ <laughs> เป็นร้อยๆเป็นสิบๆล้าน อีหลีแล้วจ้ะบ่ได้เว้าโม้บรรยาธรรมชาติบรรยากาศที่นี่มันดี บรรยากาศสวยงามมากครับ งามจากคุณฟ้าฝนงามอีหลี โอ้ย แล้วก็แพงค่ะที่ดินนี่ บ้านพักเนี้ยแพงบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศนะจ๊ะ ตอนนี้ ตอนนี้หิมะครึ่งครึ่งแข้งค่ะเห็นบ่คะ ครึ่งแข้ง <laughs> วันนี้พามาชมบรรยากาศนอกๆว่าอีหลาลากมาผีแล้วลูกเร็ว ลากมา ไปลากไปลากสไลด์มาไปข้างบนไปไหมล่ะ เออไหม มานี่มาแม่ลากให้เอา ไปลากลงมากันปะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายมา เดี๋ยวด้วยพี่น้องใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวด้วยจ้ะ ใส่ถุงมือก่อน จมบ่ จม <laughs> เกือบจมดิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ใส่ถุงมือก่อน จะกินหิมะ <laughs> มุดเขาแล้วพี่น้องมุดลงไปแล้ว มุดลง เอามุดลงไปเอามุดเอา สนุก สนุกคนหน่อยล่ะค่ะ สนุกคนหน่อยแล้ว หนาวบ่โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไมสโตสตอทูโอ้เดี๋ยวนะสตูดิโอ หนาว <laughs> ความหนาวไม่ต้องพูดถึงนี่ เป็นเครื่องเล่นเด็ก <laughs> ไม่แม่สิพาไปขึ้นทั้งเครื่องก่อน ไป เราไปชมบรรยากาศล่อง ไว้บ่ได้บ่ได้ ต้องไปขึ้นข้างบนนะ แม่ไม่ลากไม่ไหว ข้างบนลงมาตาตามมา ดูพระอาทิตย์สิ <laughs> ใกล้ครับบ่เอาเจ้าว่า เออ ดูพระอาทิตย์เลย ตอนนี้ประมาณบ่ายสามจ้า ดูพระอาทิตย์เด้อ ใกล้บ่ใกล้จากความใกล้อัน ใกล้พระอาทิตย์มาโอ้ยใกล้พระอาทิตย์มากเลยบ้านข่อยน่ะ เห็นบ่เออ แดดดีแต่หนาวนะ บ้านข่อยใกล้พระอาทิตย์เห็นบ่เออ บรรยากาศ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆคนน้อยตามมาเดี๋ยวแม่พาหนูไปเล่น ไปสไลด์ลงมาคุณเฮา <laughs> เข้ามาแล้วมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้ะเด้อ มีโอกาสก็จะพามาเที่ยว ชมชมวิวชมธรรมชาติว่าเดี๋ยวไมโครโฟนมาจ้ะพี่น้องเออมันหลายอย่างเนาะไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะจ๊ะ ถ้าใครดูคลิปสาวเดือนเก็บเห็ดน่ะ ที่มาเดินมาขึ้นกระเช้าน่ะจ้ะ กระเช้าที่เก็บเห็ดนะจ๊ะ เออแต่ตอนนี้จะเดินขึ้นไปข้างบน มันจะสไลด์ลงมาให้เด็กเล่นเนาะ มันจะมีทาง ปกติเขาจะมาเกรดนะ เกรด เกรดที่มาให้ลาบนะจ๊ะนะคะ สวัสดีค่ะคุณจิดา จิดาภา จากฟินแลนด์บ่จ้ะ สวัสดีจ้า ฟินแลนด์หิมะตกหลายบ่จ้า <laughs> แล้วนะคะ และชมทางนี้ด้วย นี่ <laughs> อ่ะคนน้อยรอขึ้นก็อย่าเพิ่งขึ้นนะลูกแม่หนักมันรอขึ้นนะเออ แม่กันหนัก ต้องขึ้นไปแล้วสไลด์ลงมามันจะเบา <laughs> มันจะไม่หนัก ดูคนน้อย คนจอบสิขึ้นนี่นี่แม่หนัก ลูกก็สิขึ้น มันหนักไหมจ้ะสาวแหบๆ <laughs> ออกกำลังกายสวัสดีนะจ้ะดื้อนี่แหละจ้ะ อะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่สวัสดี สวัสดีนะอ๋อ อ๋อเขาเจ้ารู้จักกันติจ้ารู้จักกันเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อรู้จักกันนี่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ด้วยสวัสดีข่อย เอาอย่าเพิ่งขึ้นมันหนักไม่เอาแล้วกำจะ ดื้อดื้อ เมื่อยน้ำลูก มาเลี้ยงลูกซอยข่อยแหน่ ผู้ใดก็ได้ นี่แหละจ้ะ แต่งตัวต้องแบบว่า มิดชิด ข่อยใส่เสื้อจักตัวนับก่อนหนึ่ง สองสามสี่ตัวค่ะ แล้วก็กางเกงสองตัว สามกับกางเกงใน ชมบรรยากาศยามค่ำ สามโมงแล้วสามโมงแล้วสามโมงแลง มาหันมา อะไร อึ๊บ มาหิมะค่ะ พระอาทิตย์อยู่เทิงหัว พระอาทิตย์อยู่เทิงหัว ข้าเลยติ เอาแล้วบัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ ไปแล้ว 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 ถ้าเกตจะลงดี ถ้าเทียบให้เกตทั้ง ฮะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ต้องดึงสิ อุ๊ย เอาแม่ต้องดึงไม่ดึงไม่ไป ไป ไปแล้ว ร้อนไม่ค่อยไปดี ถ้ามันพื้นที่เรียบอันนี้หิมะมันเยอะเกินเนาะ สนุกเล็กน้อย <laughs> ไปค่ะ เออ ต้องไป เดี๋ยวนะ มันติดหิมะสิมันไม่ไปเดี๋ยวนะ หิมะเยอะเกิน โอ้ยยากกับลูกอุ้ย เดี๋ยวค่ะ ขออภัยพี่น้องบ่เห็นจ้อยเนาะ ว่าสิสไลด์เลย เอ้ย ม่วน ม่วนเด็กน้อยเมื่อยผู้ใหญ่ แม่นบ่
No.
แม่น ม่วนเด็กน้อย
ปิดโทรศัพท์
บ่ปิดดอก ไลฟ์สดนี่ เขาเจ้าเห็นอีหล่าเล่นหิมะ มีจังได้อีแม่ย่างถอยหลังถ่ายวิดีโอเลย <laughs> บ่เห็นเนาะมันมืดแล้วพี่น้องเนาะ ไป ก็ไปอย่างนี้กันเลย ไม่เอาดีๆสิแม่หนักแล้วทำงั้นน่ะ ตั้งกล้องคุยกันดีกว่าเรา น่าจะเนาะเดี๋ยวเด้อ ไม่สิลบไผเนาะบัดเอ้า ชนกัน <laughs> Merci beaucoup. <laughs> อะไรล่ะวิเนี่ย นี่ Marcher. Non, non, ça va. Là, attends. Allez. Non. ลูกเขาบ่รู้ Attends, <laughs> merci. Merci. มันก็เจ้าเป่าขี้ดิอันนะคะ ยากนำลูกอีหลี อือไปนั่งไปคุยกันเฮาพี่น้อง ยากลูกอยากให้เฮาเข็นเด้อจ้ะเมื่อย เออย่างซื่อก็เมื่อยมาลากอันนี้อีก เออ เมื่อย <laughs> จมทั้งเล่น ไปหั่น Marcher tout seul นะ Fatigué แล้ว โอ้ย น้ำอิหยังเนาะกระเด็น เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งวิวห้องงาม งาม เจ้ามาสร้างบ้านปกติก็บ่มีหลายปานนี้หรอกค่ะ เออมุมนี้สวย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนเลยบัด เมื่อกี้บ่ฮ้อนแบบนี้ เวลาอันนั้นฮ้อนเลยค่ะพี่น้อง ไปลากแล้วรู้ ไปเล่นเองมาโยนใส่โทรศัพท์นะเปียกน้ำนะ ฮ้อนได้บ่ นี่อะไร ขนม ใครเอาขนมมา แม่เอาให้หนูแล้วหนูไม่หยิบมาเองนะ ไหน ของบอกมากระบาดเลย สวัสดีค่ะ ใครยังอยู่เป็น เป็นกำลังใจ เออแมรี่ออนอยากถ่ายคลิปจังซี่จ้ะ บ้านสวยวิวสวยเนาะพี่น้องเนาะมาผู้ใดมีเงินมาซื้อเอาในฝุ่น สวยงาม วิวสวยค่ะ วิวสวยมาก กินอะไรเนี่ย แม่เอามาใส่ไหนนะ โอ้ยนี่กระเป๋าอยู่นี่เอานี่ อันนี้ขึ้นไป ไม่อย่างได้ใจอยากฟ้าชมวิวสวยๆ เอาคุณตา มาเล่นนี่สิกินนั่นกินนี่อยู่ติ น้าตกใส่ปาก น้ำตกใส่ปากแม่มา แดดดีๆอย่างนี้ร้อนเลยพี่น้องค่ะได้ร้อนเลยจ้ะ ดูร้อนสวยเลย คนน้อยกินมันมีอันนี้ที่เก็บ ที่เก็บอันนี้ไหมจ๊ะ เขาจะมีสอนสกีเด็กเขาเรียกเอาไว้ในนี้ของเก็บ ของพวกอะไร หนาวๆที่เป็นน้ำแข็งเป็นโลกจ้ะ มีเวลาก็มาไลฟ์สดทักทายกันได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะไปโผล่ที่เฟซบุ๊กอีก ไปหลายช่องทางเลย ไปหลายช่องทางพามาชมวิวสวยๆไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้อง อืม หน้านี่ไม่ยังเฮ็ดดอกค่ะ หน้าหิมะไม่มีอะไรทำถ้าคนชอบเล่นสกีมา มาเลยเนี่ย คนก็มาเล่นหิมะสิ เล่นเยอะก็ กินเล่นหนาวแล้วจะเป็นหวัดค่ะ เออสาวเดือนชอบหน้าร้อนที่นี่มันสวยงามมันมีดอกไม้ให้เราดูมีเห็ดให้เราเก็บ แต่หน้าหนาวนี่ไม่ชอบหนาวอย่างเดียว หนาวแล้วก็ปวดเยี่ยวบ่อย เลยเป็นข่อยเนี่ย เสื้อข่อยยาวกว่าตะตุ่ม โอ้ยแต่งตัวยังแบบว่า มิดชิด นี่ค่ะที่นี่จะสวยงามบรรยากาศ คนเขานิยมมาเล่นสกีนะ ตรงนี้จะเป็นที่เล่นสกีเด้ ที่สาวเดือนอยู่เนี่ย เขาจะเป่าน้ำแข็งเป่าหิมะนะจ๊ะ จะมีที่เป่าหิมะ เป่าทำไมเนี่ยก็สาวเดือนก็ไม่รู้เห็นไหมคะเห็นไหม ที่เป่าเห็นไหม เป่าหิมะให้มากองกันที่นี่ เป่าตรงนู้นให้มากองตรงนี้ให้เขาจะเก็บหิมะไว้เล่นสกีสอนเล่นสกี ห้ามกินนะ เขาจะเป่าหิมะ มากองไว้เยอะๆแล้วเขาก็จะมาเกรดเกรดให้มันเรียบ เรียบแล้วเขาก็จะเล่นสกีกัน อันนี้มันไม่มีไม่มีคนมาขุดเขาจะมีรถแทรกเตอร์ใหญ่ๆด้วยจ้ะเด้อมากรีดหิมะให้มันเรียบ อืมตอนนี้ยังไม่มีไม่มีมาทำมันยังไม่เปิด <laughs> เพราะว่ากระเช้ามันยังไม่เปิดเล่นสกี ต้องประมาณเราได้หน่อยปิดเทอม ปิดเทอมฝรั่งเศส นะจ้าวิวมาฝากนะจ้ะมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ มีเวลาก็จะพามาเที่ยวบรรยากาศนี้แหละเนาะผู้ใดบ่เคยเห็นหิมะ <laughs> ผู้ใดเคยสัมผัสแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงเนาะ เป็นปุยนุ่ยเป็นผง เป็นผงเป็นเม็ด เม็ดขาวๆ เห็นบ่แล้วก็เหลี่ยม สะท้อนกับไฟสะท้อนกับอันนั้นงามค่ะ สีตะเวนน่ะงาม เห็นบ่คะ นี่ค่ะเป็นเบาๆ เบามากพอเราจับเนี้ยมันจะเป็นเห็นบ่ ปั้นมันก็สิเป็นเห็นบ่ ติดกัน เย็นนะคะเนี่ย น้อยๆเย็นมากเลยนะคะ เหลี่ยมเห็นบ่มันจะเป็นเหลี่ยมๆเห็นบ่สังเกตได้ดีแล้วจะเหลี่ยมมาบมาบมาบ ปานเพชรปานกวาดปานทองคำ <laughs> เพชรกรวดทองคำ นี่เลยค่ะก็จะมีรอยคนเดินเด้อเดินออกกำลังกาย เดินเดินในหิมะนี่มันเดินยากมันจะเหมือนเรา ออกกำลังกายได้ดีเลยค่ะ นี่แหละค่ะคนก็จะเดินฝรั่งก็ชอบเดินจ้ะ ไปเมืองไทยสังเกตว่ามักเดินบ่ขึ้นดอกรถน่ะ <laughs> แม่นบ่เออ เออ ทำอะไร หือ เอาพี่น้องไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนจะไปไลฟ์ทางเพจเนาะ ทักทายเนาะพามาชมวิวค่ะมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเดือนด้วยนะจ๊ะสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ไปจ้า เดี๋ยวสิพาไปชมวิวใหม่อีก